ภายใต้แสงไฟสลัวของศูนย์ฝึกเคิร์กบี้ในช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนมีนาคม เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ก้าวเท้าอย่างหนักแน่นแต่หัวใจกลับหนักอึ้งเขาเดินเข้าสู่ออฟฟิศของอาร์เน่ สลอดเพื่อบอกข่าวที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดกาลว่า เขาตัดสินใจแล้วว่าจะอำลาลิเวอร์พูลหลังหมดสัญญาในฤดูกาลนี้ช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บข้อเท้ากลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเทรนต์เผยกับสลอดว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนอันแสนอบอุ่นเพื่อเผชิญความท้าทายใหม่ แม้สลอดจะผิดหวังแต่เขาเคารพการตัดสินใจของรองกัปตัน ผู้เป็นเสาหลักของทีมขณะเดียวกัน ตัวแทนของเทรนต์ได้แจ้งกับริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาของสโมสร ถึงการตัดสินใจนี้ การเคลื่อนไหวนี้ไม่ได้สร้างความตกใจมากนัก เพราะการเจรจาเรื่องสัญญาได้หยุดชะงักตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคม แต่ในใจของเดอะคอปไม่มีใครเตรียมตัวรับมือกับการจากลาครั้งนี้ได้เทรนเก็บข่าวนี้เป็นความลับเพื่อไม่รบกวนสมาธิทีม จนกระทั่ง แปด วันหลังเกมถล่มสเปอร์ส ห้าถึงหนึ่ง จึงมีการยืนยันอย่างเป็นทางการแม้ยังไม่ประกาศปลายทาง แต่ทุกคนรู้ดีว่าเขาจะไปเรอัลมาดริดเด็กชายจากเวสเตอร์บี้ผู้เติบโตในเงาของแอนฟิลด์ บัดนี้กลายเป็นชายหนุ่มที่แบกความฝันของเมืองลิเวอร์พูลมานานถึง ยี่สิบ ปี การจากลาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การย้ายทีมแต่คือการฉีกขาดของสายใยรักที่ถักทอมาตั้งแต่วันแรก เทรนต์ลงเล่นกว่า สามร้อยห้าสิบ นัด พาทีมคว้าแชมป์ทั้งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ ซูเปอร์คัพ และแชมป์สโมสรโลกแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข จากแฟนบอลที่มองเขาเป็นลูกชายของสโมสรความผิดหวังเรื่องสัญญาคือฟางเส้นสุดท้าย แม้ลิเวอร์พูลจะพยายามแสดงความต้องการเก็บเขาไว้แต่ความจริงคือไม่มีข้อเสนอที่ชัดเจนตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ เทรนต์รู้สึกว่าความสำคัญของเขาถูกมองข้ามในขณะที่เพื่อนรุ่นเดียวกันได้รับอนาคตที่มั่นคง ความรู้สึกถูกทอดทิ้งกัดกินหัวใจ และเมื่อผนวกกับความปรารถนาที่จะพิสูจน์ตัวเองบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เรอัลมาดริดจึงกลายเป็นคำตอบที่ชัดเจน ที่เบนาเบลเขาจะได้ท้าทายตัวเองกับวัฒนธรรมใหม่ เพื่อนร่วมทีมระดับโลก และแรงกดดันมหาศาล ลิเวอร์พูลพยายามยื่นข้อเสนอใหม่ โดยสัญญาค่าเหนื่อยสูงสุด แต่สำหรับเทรนต์มันสายเกินไปสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่เงินแต่คือการยืนยันคุณค่าที่ควรเกิดขึ้นนานแล้ว การเพิกเฉยคือคำตอบที่เจ็บปวดว่าเขาไม่ได้เป็นหัวใจของโปรเจกต์ใหม่อีกต่อไป ดีลนี้จึงไม่ใช่เรื่องเงินแต่มันคือศึกศักดิ์ศรี ความรักและความฝันขณะที่เรอัลมาดริดมองเห็นโอกาสทอง เทรนต์เหมาะสมที่สุดในการวางรากฐานยุคหลังกาบาคารด้วยทักษะที่ครบเครื่องประสบการณ์ที่ล้นเหลือ และการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม การได้ตัวเขาพร้อมเอ็มบัปเป้ในซัมเมอร์เดียวคือการส่งสัญญาณว่าราชันขาวยังคงยิ่งใหญ่ ทั้งยังตอบโจทย์แผนการเล่นของอันเชลอตติ และขยายอิทธิพลของสโมสรในตลาดโลก สำหรับลิเวอร์พูลแม้พยายามรั้งตัวสุดกำลังแต่หากไม่สร้างความเชื่อมั่นในโปรเจกต์ใหม่ การเก็บเทรนต์ไว้ก็คงเป็นความหวังลมๆแล้งๆเทรนต์ไม่ใช่แค่แบ็คขวาเขาคือเด็กชายที่ฝัน จะสวมปลอกแขนกัปตันทีมที่เขารักเขาคือจิตวิญญาณของยุคที่ลิเวอร์พูลกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งเขาคือรอยยิ้ม และความหวังของแฟนบอลที่เหน็ดเหนื่อยมานานแต่โลกฟุตบอลสอนเราว่า ความรักและความภักดีแม้จะงดงามเพียงใด ก็อาจต้องแลกด้วยความเจ็บปวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อนาคตของเทรนต์กับเสื้อสีแดงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในไม่กี่เดือนข้างหน้า หากลิเวอร์พูลทำพลาดพวกเขาอาจต้องเห็นลูกชายที่ภักดีที่สุด เดินจากไปเพื่อเริ่มต้นบทใหม่ที่ซานติอาโก เบนาเบลและสำหรับเดอะค็อปทั่วโลก นี่จะเป็นการจากลาที่ไม่มีใครอยากเห็นแต่ในขณะเดียวกันมันจะเป็นบทพิสูจน์ถึงหัวใจที่ไม่มีวันแตกสลายของแฟนบอลที่พร้อมร้องเพลง You'll Never Walk Alone เพื่อส่งเขาไปยังเวทีใหม่ ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดในโลกใบนี้